สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอในส่วนของ โตโยต้า แคมรี่ นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสาม นะฮะ เครื่อง สองจุดสี่ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ก็ถ้าท่านใดหารถขนาดใหญ่ไว้ใช้งานก็ แคมรี่ นี่แหละครับ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ นั่งได้สบายๆนะครับ ช่วงล่างแน่นๆหนึบๆนะครับ ถ้าเซ็ตไว้ดีๆ สำหรับคันนี้นะครับ เขาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ ดูรถได้ที่แถวเพชรเกษม แปดสิบแปด ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจลองมาชมดูนะครับ หน้าเดิมหลังหลังเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด สภาพพร้อมใช้งานสีสวยอยู่ครับ อ่า ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ ไปเช็คระบบไฟช่วงล่าง เช็คเกียร์ แล้วก็ตัวนี้ดูดีๆนะครับ ถ้าไฟมันจะแพงหน่อยไฟหน้าต้องเช็คดีๆ อย่าให้มันเสียนะครับ แต่ปกติมันเสียยากครับ แต่เราไปเช็ครถก็ต้องดูให้ละเอียดครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ รถรุ่นนี้ก็เหมาะกับการใช้งานนั่งกันเป็นครอบครัวครับ ไปได้ สามสี่ คนก็นั่งสบายๆ รับรองว่าถ้าใครได้ลองแล้วจะติดใจแน่นอนครับ อัตราการกินน้ำมันมัน สองจุดสี่ ก็ถือว่าระดับหนึ่งครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบการเร่งนั่นแหละครับ ถ้าถามว่าในเมืองก็อีก step หนึ่ง นอกเมืองก็ไหลๆยาวๆสบายครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Camry Club Thailand นะครับ ก็มีทั้งเรื่องราวของการแบ่งปันในอะไหล่และก็ช่วงล่างและก็ช่างที่เก่งๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องไปทดสอบดูนะครับ ไปทดลองขับดูนะครับ รถคันนี้อยู่ที่เพชรเกษม แปดสิบแปด นะครับ ขอบคุณครับ